หันตมยังวิหารทานคาถาโยพนามเส สีตังอุณหันปฏิทันเตตโตวาลามิกานิจา เอติสัพเพจะมะกะเส สิสิเรจาติพุทธิโย ตาโตวาตาตะโปโคโลชันชาโตปฏิหัญญติ เลนะทันจาสุขัทันจาชายิตุงจะวิปัสสิตุง วิหารดานังสังฆสาอักกังพุทเทหิวันนิตัง อาสมาธิอันติโตโปโสสัมปัสสังอัตมัตโน วิหาเรกาละเยรัมเมวาชาเยธาโบหุจุเต เตสังอนันตปัญญจาวัฏเสนาสนานิจา ดาเดยาหุสุภูเตสุวิปัสสันเนนะเจตสา เอตัสสะธัมมังเดเสติสัพพะทุกขาปนุยนัง ยังโสธัมมังวิชัญญายาปรินิปาตยานาสโวติ